มีไปช่วยเหลือพี่ชาย ก็ไม่ได้เอาเปรียบมันแล้วแต่เราไงเราจะให้หรือไม่ให้เขาแค่ขอไม่ใช่เหรอเราเลือกที่จะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้เรามีเมตตาสงสารต่อพี่ก็ให้เขาไป ไม่มีเมตตาสงสารก็ไม่ต้องให้ก็แค่นั้นเองมึงจะมาบ่นอะไรล่ะ เขาเห็นว่ามึงมีเขาเลยอยากให้มึงช่วยพี่ก็แค่นั้นมึงไม่อยากช่วยก็ไม่ต้องช่วยก็แค่นั้นเอง มึงจะไปนั่งคิดว่าแม่มึงเอาเปรียบมึงทำไม ทำไมต้องคิดไปในแง่ลบกูไม่เข้าใจทำไมไม่คิดไปในทางที่ดี ทำไมไม่คิดไปในทางที่ เป็นเหตุเป็นปัจจัยของความเขาเรียกอะไรแง่บวกอะ ทำไมไม่คิดไปในทางนั้นน่ะ มึงอย่ามาฝัดข้อความเดี๋ยวกูบล็อกมึงให้เลยนะ อย่ามาทำสันดานเสียนะอีประเภทพิมพ์ซ้ำๆวางๆนี่นะ กูไม่ตอบไม่ต้องมาถาม สันดานเสีย สันดานเอาแต่ใจแก้ไม่เลิกแก้ไม่ได้ จะต้องให้เขาตอบเดี๋ยวนี้ตอนนี้ หนังสือตอนนี้ยังไม่เปิดจ้า น้ำพริกอยู่ในตะกร้าหน้าโปรไฟล์จ้า เหนื่อยไหมกับสิ่งที่เธอทำอยู่ใครกูเหรอ กูเนี่ยนะ ไม่เหนื่อย ยายผมเอาแต่ใจเวลาหิวข้าวจะต้องกินให้ได้ทั้งๆที่ผมกับแม่ไม่ว่าง บางทียายอยู่ๆก็ร้องไห้ทำไงดีครับอ่ะเขาหิวหรือเปล่าล่ะ มึงไม่ว่างมึงทำอะไรอยู่วางก่อนเอาข้าวให้เขาแดกก่อน เขาหิว สันขวานไปปล่อยเขาอดข้าวอดน้ำอยู่ได้ มึงหาแดกได้มึงก็สบายใจเฉิบ แทนที่มึงจะวางธุระป่าปามึงก่อนหาให้เขาแดกก่อน ทั้งมึงทั้งแม่มึงเนี่ยกตัญญูทั้งคู่ อาจารย์เป็นหมอดูไหมครับเดี๋ยวกูจะเป็นหมอผีปราบมึงนี่แหละ ถ้าเราตั้งใจจะหวังแค่ให้คนอื่นบันเทิง แต่มันไม่เป็นไปตามเป้าหมายจะผิดไหมเช่นเล่นมุกตลกร้องเพลง ไม่เข้าใจงง ถ้าผมไม่นับถือศาสนาอะไรเลยผมจะเป็นอะไรไหมครับไม่เป็นอะไรอะนะ คอยช่วยเหลือน้องมาตลอดแต่น้องไม่เคยเปลี่ยนตัวเองเลย สวย มาตลอดควรทำยังไงช่วยมาตลอดควรทำยังไง ก็ไม่รู้แล้วแล้วแต่เราอยากจะช่วยต่อไปไหมล่ะช่วยต่อไปก็ช่วยต่อไปไม่อยากช่วยก็ไม่ต้องช่วยก็แค่นั้นเองไม่ต้องทำอะไรมึงจะคิดเยอะทำไมอยากช่วยก็ช่วยไม่อยากช่วยก็ไม่ต้องช่วย หนูย้ายโรงเรียนไม่มีเพื่อนเลยค่ะแต่การเรียนมา การสอนโอเคมากเลยค่ะปล่อยวางหรือย้ายกลับดีครับปล่อยวางจ้าเดี๋ยวก็มีเพื่อน ผมโดนยึดของเล่น จะพาพวกบุกฝ่ายปกครองผมผิดไหมครับ กูจะดูซิมึงจะกล้าไหมหน้าอย่างมึงเนี่ยนะมีน้ำยา น้ำยาขนมจีนมึงยังไม่มีเลย แหมบุกฝ่ายปกครองเพราะโดนยึดขนมยึดยึดของเล่น ไอ้ดอยมึงไปที่อื่นไป อย่ามากลาง ช่างกล้า ปากเก่งเหลือเกินดีแต่ในไลฟ์สดนี่แหละชีวิตจริงกูเห็นหงองเป็นหมาเลย เป็นหมาทำตัวเป็นหมาเฝ้าหน้าห้องปกครองเลย ขอพิกัดกล้วยไม้หน่อยได้ไหมคะแอร์ออคิดจ้าแอร์ออคิด โอ้ยแดด แอร์ออคิด คิดมากคิดไม่ดีแก้ยังไงเหรอครับจะบาปไหมครับไม่อะนะ ถ้าคิดไม่ดีมันก็บาปอยู่แล้วคิดมากมึงก็เปลี่ยนความคิดใหม่ไปคิดไปในทางที่ดีสิ แอร์ออคิดนครปฐมใช่ ถ้าเราทำบุญใส่บาตรพระแต่เราดูท่านแล้วมีความสงสัยว่าท่านเป็นพระปลอมเราจะบาปไหมก็ไม่บาปก็ใส่ไปแล้วก็ใส่ไปเลยไม่ต้องไปคิดเยอะ เดือนหน้าผมจะบวชมีวิธีปรับตัวยังไงบ้าง ไม่ต้องปรับตัวอะไรก็ศึกษาเยอะๆก่อนบวช มีงานขับรถได้ทำไหมครับไม่มีจ้า หนูอยากให้พ่อกับแม่แยกกันอยู่เพราะสงสารแม่ พ่อเมาทะเลาะ ถ้าหนูพูดไปหนูจะบาปไหมคะไม่ต้องพูด มันไม่ใช่เรื่องของเราปล่อยเขาจัดการเอง ใครจะซื้อน้ำพริกไปตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้นะ ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ตอนนี้มีน้ำพริกขายอยู่นะ ตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้า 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 พระปลอมกับพระจริงได้บุญเหมือนกันไหมคะไม่เหมือนอยู่แล้ว ตังให้แม่จากไปตั้งแต่แม่อะไรวะ ตั้งแต่แม่จากไป หนูเหมือนอยู่คนเดียวพี่น้องไม่เคยรักหนูแล้วมึงจะไปหาความรักจากใครทำไม ไม่ต้องไปหารักตัวเอง บางทีตัวเองก็ไม่ต้องไปรักมากก็ได้รักมากก็เบียดเบียนคนอื่นเยอะ วางใจเป็นกลางมีสติสัมปชัญญะใช้ชีวิตไปตามปกติ เงินเดือนยังไม่ออกอาจารย์ขายถึงวันไหนก็น่าจะขายถึงสิ้นเดือนเลยมั้ง วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ กูต้องหาเงินจ่ายภาษีก่อน เออน่าจะขายถึงสิ้นเดือนนั่นแหละ อยากมีพลังจิตทำไงครับ พลังจิตอะไรอ่ะ พาน้องแมวไปรักษาที่โรงพยาบาลหลายวัน วันที่ไปรับกลับมาน้องแมวตุยที่โรงพยาบาลจะบาปไหมคะเสียใจมากไม่บาปจะไม่ได้มีเจตนา เดี๋ยวอีกไม่นานนี้จะมีขายในแอปน้ำเงินด้วยนะ ทำไมไม่มีน้ำพริกน้ำพริกนรกครับอาจารย์เพราะกูไม่อยากเอามึงมาอยู่ในกระปุกน้ำพริกกู แค่นั้นเองง่ายๆ กูสงสารมึงอะนะ เข้าวัดแล้วจิตคิดไม่ดีตลอดเลยกลัวบาปมึงก็เลิกคิดไม่ดีซะสิมึงจะไปคิดไม่ดีทำไมล่ะ ถ้าเราไม่มีเงินให้แม่เราจะเป็นลูกอกตัญญูไหมครับไม่เป็นจ้ะแต่มึงไม่มีจริงๆใช่ไหมคำถามไม่ใช่มึงเอาไปฟุ้งเฟ้อเหิมตัวเองแล้วก็มาบอกว่าไม่มี ทะเลาะกับหัวหน้างานทำไงดีครับ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวคนทั้งแผนกก็มีปัญหากับแกมึงก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา จะไปยุ่งกับเขาทำไมล่ะ กูว่าหลายคนเริ่มพิมพ์ซ้ำแล้วนะ อย่าพิมพ์ซ้ำนะจู่ๆมึงเป้วไปกูไม่รู้เลยนะ มึงพิมพ์ฟางพิมพ์วางกูเห็นหลายคนเลยนะต่อเนื่องเลยนะ และหลายคนซ้อนๆกันเลยนะกูเตือนแล้วนะ มึงปิวไปกูไม่รู้ด้วยนะ ชักเริ่มเอาใหญ่ ศึกษาธรรมกี่ปีแล้วคะหลายปีจ้า เวลาเทวดาบทมูลจะค่อยๆหล่นลงมาทีละลำดับชั้นจริงหรือเปล่าไม่จริงจ้า เราแช่งคนที่ทำไม่ดีกับเราบาปไหมครับบาปจ้า อยากให้แม่พ่อฟังพุทธวจนะเลยเอาไปเปิดให้ฟังแต่โดนด่าแบบนี้ด่าไหมครับ ก็ถ้าเขาไม่อยากฟังก็ไม่ต้องไปยัดเยียดให้เขาฟังมึงอย่าไปอยาก อย่าไปยัดเยียดความต้องการของมึงให้ใครให้เขาตัดสินใจเลือกด้วยตัวเขาเอง เขาเลือกที่จะฟังเดี๋ยวเขาจะฟังถ้าเขาไม่เลือกที่จะฟัง ก็ปล่อยเขาไป อยากเกิดพระพุทธเจ้าต้องทำอย่างไรปฏิบัติทานศีลภาวนาไปเรื่อยๆจ้ะ น้ำพริกคนตื่นทำเผ็ดมากอ้าวคนเดียวเลยครับ เอาคนเดียวเหรอ สวัสดีจ้ะว่าทำอะไรกัน ออกไปเที่ยวเล่นเล่เปื่อย ตกเสียที่ไหนอ่ะ อ๋อแล้วก็เลยเข้ามานี่เหรอ